โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆมาทำเมนู
ตำมะเขืออร่อยๆครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม
พี่สาวของผมกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยชวนไปเก็บมะเขือม่วง
เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอร่อยๆกินกัน
สำหรับมะเขือที่ได้มาวันนี้มะเขือจากสวนของตานะครับ
เป็น
เห็นแต่ละลูกดูเล็ก แต่อยากจะบอกว่าของจริงใหญ่มากวันนี้ผมจะเอามาตำนะครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้แบ่งหน้าที่กันให้พี่อูก่อไฟผมก็จะมาเตรียมเครื่องปรุง
ส่วน มาต่อกันที่เมนูของเรา
ตอนนี้ผมจะให้พี่สาวมาย่างมะเขือเลยครับสำหรับขั้นตอนนี้จะใช้เวลาเยอะหน่อยก็เลยให้น้าคิวช่วยมาดูด้วยครับส่วนผมกับพี่อูก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันต่อเลย
ผม ส่วน
มีหอมแดงกระเทียมพริกผ่านไปสักพักเวลานี้มะเขือของเราก็สุกแล้วนะครับบอกเลยน่ากินมากๆยกลงมาจากเตาเลยครับ
เวลา บอก มาต่อกันที่ขั้นตอนต่อไป
จะคั่วหอมแดงพริกกระเทียมระหว่างที่คั่วขอลีลาสักหน่อยนะครับไฟแรงไม่นานก็ได้ที่แล้วยกลงจากเตาแล้วจะเอามาตำต่อเลยครับก่อนจะตำผมจะปรุงด้วยเกลือผงนัว
ระหว่าง ใช้ไฟ ยก
เสร็จแล้วก็ตำต่อได้เลยครับตำตำตำแล้วก็ตำตำตำพอตำได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใส่มะเขือครับสำหรับมะเขือเราจะเอาแค่ข้างใน
ครับ จะบอก
ว่าเนื้อแบบนี้รสชาติจะออกหวาน กินสดๆหรือจะเอาไปจิ้มน้ำพริกก็แซ่บๆครับแต่วันนี้เราจะเอามาตำน้ำพริกแบบนี้เลยสำคัญผมใส่แค่หมูด้วยนะเวลานี้น้าคิวไปทำงานช่วยตาที่สวนแล้วครับผมกับพี่สาวยังทำเมนูยังไม่เสร็จเลยตำเสร็จก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือผมจะใส่ผักชีด้วยครับตอนนี้ผมก็จะเอามาซอยก่อนเสร็จแล้วก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยครับเวลานี้ตำมะเขือของเราก็ได้แล้วเต็มสิบพี่ๆให้ผมกี่คะแนนดีครับเมื่อมีน้ำพริกแล้วก็ต้องมีผักต้มผมก็มาเก็บยอดมะระหวานยอดอวบแบบนี้ผมชอบมากเลยครับเสร็จก็เอามาต้มต่อเลยต้มไม่นานก็สุกแล้วครับแล้วก็เตรียมยกลงจากเตาสีสันประมาณนี้คิดว่าโอเคแล้วครับ
แต่ และที่ นะ ส่วน แต่ นั่นก็ ตอน ซอย เวลา ถ้า เมื่อ ตอนนี้ ยอด ล้าง ผัก เสร็จแล้ว พอ
ส่วนพี่สาวก็ตักข้าวใส่ขันโตเรียบร้อยส่วนเมนูตำมะเขือของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันต้มก็มีหลายอย่างแล้วเวลานี้กับข้าวของเราก็พอหมดแล้วครับผมพี่สาวและยายจะขอตัวกินข้าวก่อน
ส่วน ผัก และ เดี๋ยว ถ้าพี่ๆชอบวิดีโอนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ